สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผม ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้เรามีข่าวเด็ดส่งตรงจากชายแดนไทยกัมพูชา ที่ต้องบอกเลยว่าเดือดสุดๆ ตั้งแต่วินาทีแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานความมั่นคง กกรบูรพา ร่วมกับชกอรัญประเทศ และทหารพรานชุดร้อยหนึ่งสองศูนย์สอง ออกลาดตระเวนในพื้นที่บ้านภูน้ำเกลี้ยง อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว แต่ระหว่างภารกิจ พวกเขาดันเจอกลุ่มคนต้องสงสัย เดินเท้ากลุ่มใหญ่ มุ่งหน้าออกนอกประเทศ พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวตรวจสอบ โอ้โห กลายเป็นชายชาวจีนทั้งหมด สิบสี่ คน ที่กำลังลักลอบเดินข้ามแดนไปกัมพูชาแบบผิดกฎหมาย แต่เดี๋ยวก่อน ตรวจเอกสารปุ๊บ ถึงกับสตัน เพราะใน สิบสี่ คนนี้มีพาสปอร์ตแค่หนึ่งราย ส่วนอีก สิบสาม คนไม่มีเอกสารใด ๆ ทั้งสิ้น แบบนี้เข้าข่ายผิดเต็มๆ เจ้าหน้าที่จึงรีบควบคุมทั้ง สิบสี่ คน ส่งไปสอบสวนขยายผลต่อที่ฐานร้อยยทพ หนึ่งสองสอง โดยมีตมสระแก้ว และล่ามภาษาจีนร่วมด้วย เพื่อตามสืบว่าพวกเขามาที่นี่อย่างไร และกำลังจะไปไหนต่อ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าเบื้องหลังการลักลอบครั้งนี้ มีใครหนุนหลังอยู่หรือเปล่า ฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบข่าวแบบกระชับ เร้าใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ที่ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน